กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาระการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก หน่วย เด็กดีมีความพอเพียง สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราเรียนรู้หนังสือเสริมประสบการณ์ ระดับปฐมวัย ชุดบูรณาการปฐมวัย เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก เล่มสีม่วงนะคะ ในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เราจะต้องรู้จักประหยัด ประหยัดน้ำและประหยัดไฟ วันนี้คุณครูมีเพลงน้ำและไฟมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เด็กๆจ้าเรามาช่วยกันใช้น้ำกับไฟให้อย่างประหยัด ใช้ไฟให้รู้คุณค่าประหยัดน้ำประปาใช้อย่างพอดี หนูหนูจงจำเอาไว้ น้ำกับไฟนั้นประโยชน์มากมี เลิกใช้ต้องปิดทันทีถ้ายังได้อย่างนี้เป็นเด็กดีนะเธอ เด็กๆจ้าเรามาช่วยกันใช้น้ำกับไฟให้อย่างประหยัด ใช้ไฟให้รู้คุณค่าประหยัดน้ำประปาใช้อย่างพอดี หนูหนูจงจำเอาไว้ น้ำกับไฟนั้นประโยชน์มากมี เลิกใช้ต้องปิดทันทีถ้ายังได้อย่างนี้เป็นเด็กดีนะเธอ
หน่วยที่ 5 เด็กดีมีความพอเพียง เด็กดีมีความพอเพียง คือเด็กที่รู้จักใช้สิ่งต่างๆ อย่างคุ้มค่า ใช้น้ำ ไฟฟ้าอย่างประหยัด รู้จักอดออม รู้จักซ่อมแซมสิ่งต่างๆ นำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดรายจ่าย สามารถพึ่งพาตนเองได้ แล้วเด็กๆล่ะคะ เป็นเด็กดีมีความพอเพียงไหม สามารถใช้ชีวิตอย่างพอเพียงได้หรือไม่ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพที่เคยทำหรือทำเป็นประจำนะคะ อย่างเช่นภาพแรก ภาพดื่ม drink รับประทานอาหารหมดไม่เหลือทิ้ง เด็กๆเคยทำหรือทำเป็นประจำไหมคะ ภาพต่อไป ภาพประหยัด Save รู้จักประหยัดอดออมเพื่อใช้ในวันหน้า เด็กๆรู้จักประหยัดอดออมเพื่อใช้ในวันหน้าไหมคะ ถ้ารู้จักประหยัดหรือเคยทำหรือทำเป็นประจำขีดเครื่องหมายถูกทับภาพได้เลยค่ะ ภาพต่อไป ภาพใช้สิ่งของอย่างประหยัดและรู้คุณค่า อย่างเช่น ใช้ยาสีฟันอย่างประหยัด เด็กๆใช้ยาสีฟันอย่างประหยัดไหมคะ และรู้คุณค่าของการใช้สิ่งของอย่างประหยัด ถ้าเด็กๆเคยทำหรือทำเป็นประจำ ให้ขีดเครื่องหมายถูกทับภาพการใช้ยาสีฟันอย่างประหยัดได้เลยค่ะ ภาพต่อไป ปลูกผักสวนครัวไว้เก็บกินเอง ที่บ้านของเด็กๆ มีผักสวนครัวหรือปลูกผักสวนครัวไว้เก็บกินเองไหมคะ ถ้าเด็กๆ ที่บ้านมีผักสวนครัว หรือปลูกไว้เก็บกินเอง เด็กๆ ขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพ การปลูกผักสวนครัวได้เลยค่ะ ภาพต่อไป ซ่อมแซม รีแพร์ ซ่อมแซมสิ่งของนำกลับมาใช้ใหม่ อย่างเช่น ของเล่นที่เด็กๆเล่นแล้วชำรุด และเด็กๆก็นำมาซ่อมแซม แล้วนำกลับมาเล่นใหม่ หรือ ของใช้ที่เด็กๆใช้แล้วชำรุด เด็กๆก็ซ่อมแซม แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ ถ้าเด็กๆเคยทำหรือทำเป็นประจำ เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพได้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้เด็กๆทำกิจกรรมที่ 1 น้ำและไฟ หนูรู้ใช้ รู้รักษา โดยให้เด็กๆคัดคำตามรอยปะ ฟอฟัน ไฟฟ้า และนอหนู น้ำนะคะ จากนั้นให้เด็กๆสังเกตที่ภาพ แล้วเขียนฟอฟัน หรือนอหนู แทนคำด้านบนลงในช่องสี่เหลี่ยม ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ ฟอฟันก็คือไฟฟ้า นอหนูก็คือน้ำนะคะ เด็กๆดูที่ภาพแรกเลยค่ะ ภาพเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 เด็กๆคิดว่าฟอฟันหรือนอหนูคะ เติมคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ภาพต่อไป ภาพใช้บัวรดน้ำแทนสายยางรดน้ำต้นไม้ เด็กๆคิดว่าเป็นฟอฟันหรือนอหนูคะ เด็กๆเติมตัวอักษรให้สัมพันธ์กับรูปภาพเลยนะคะ ภาพต่อไป ภาพนำน้ำซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้ เด็กๆคิดว่าเป็นฟอฟันหรือนอหนู เด็กๆเติมตัวอักษรให้สัมพันธ์กันด้วยนะคะ ภาพสุดท้าย ภาพดูโทรทัศน์รวมกันอยู่ในห้องเดียว เด็กๆคิดว่าฟอฟันหรือนอหนูคะ เติมคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาที่แอปพลิเคชัน BK Learning หรือส่งในไลน์กลุ่มของห้องเรียนได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ